สวัสดีครับอยู่กับผม Airwavy สำหรับใครที่อยากเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับผ่าน macOS นะขั้นตอนแรกๆก็จะแตกต่างจาก Windows นิดหนึ่งนะครับก็คือไฟล์ในการรันนะครับไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นสกุลไฟล์นะครับ Windows อาจจะเป็น .cmd .bat นะครับส่วนใน Mac เนี่ยก็จะเป็น .command ในการรันนะครับแล้วก็ต้องมีการaccess permission หรือว่าให้สิทธิ์ในการรันอีกนะอาจจะยุ่งยากกว่านิดหน่อยนะครับโอเคโดยที่กล่าวมาในวันนี้เนี่ยนะผมก็จะมาสอนในการเปิดไฟล์สร้างไฟล์ในการเปิดเซิร์ฟกันนะครับโอเคนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้ทำการโหลดพวกpaper.jar script.jar มาก่อนพูดง่ายๆคือตัวเปิดเซิร์ฟ Minecraft อะไรนะไปโหลดมานะครับในเจ้าตัว Google Chrome อะไรก็ได้นะครับหลังจากโหลดแล้วก็มาสร้างโฟลเดอร์ใหม่ครับผมจะตั้งชื่อว่า server macos หรือกันนะครับท่านผู้ชม จากนั้นนะครับก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นี้แล้วก็copy ไฟล์มาวางในนี้เลยนะครับ นะครับถ้าเหมือนผมนะครับก็สามารถเปลี่ยนชื่อเป็น server.jar ก็ได้นะครับหรือว่าตั้งชื่ออย่างอื่นก็ได้ให้เข้าใจง่ายนะครับถ้าเป็นแบบชื่อเดิมๆเลย speed ก็ขีด 1.5 อะไรมันยากนะครับแนะนำให้ปรับเป็น server.jar ดีกว่านะครับจะได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับไปที่เจ้าตัวรูปแว่นขยายตรงนี้เลยนะครับปุ๊บอย่างนี้นะครับโอเคแล้วก็พิมพ์ว่า text edit นะครับก็คือเหมือนพวก notepad อะไรนะแต่อยู่ใน Mac นะครับ textedit.app จากนั้นมันก็จะให้เลือกที่อยู่นะครับว่าเราจะเซฟไว้ที่ไหนอะไรประมาณนั้นนะครับเรากดไปที่ desktop ครับเพราะว่า ผมเซฟไว้ใน desktop นะครับเพื่อนๆเซฟในไหนเพื่อนๆก็เข้าไปในโฟลเดอร์นั้นแหละนะผมก็เป็น server macos ตัวนี้นะครับที่มี server.jar อยู่ในนี้นะครับจากนั้นนะครับกดที่ new document ตรงนี้นะครับเพื่อสร้างพวกไฟล์ใหม่นะครับนะครับ จากนั้นนะครับข้างบนครับไฟล์นะครับกด format นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น make plain text นะครับ make plain text ก็จะเป็นพวก ทำให้เป็น notepad ธรรมดาแหละนะไม่ต้องมีพวกตัว อักษรใหญ่อักษรเล็กนะครับนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับจะเป็น txt ธรรมดาแล้วนะครับไม่ใช่ rich text format นะครับถ้า rich text format ก็จะเป็นแบบมีตัวอักษรใหญ่ๆอะไรพวกนี้นะครับโอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็สามารถพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับมันจะมีอะไรรายละเอียดที่เล็กๆน้อยๆที่เยอะกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับนะ <laughs> นะครับนิดนึงแค่2บรรทัดเองนะครับพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พิมพ์นะครับเป็นแฮชแท็กหรือว่าสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เครื่องหมายตกใจครับแล้วก็ทับ bin นะครับ slash แล้วก็ slash bash นะครับเหมือนการเข้าถึง bin นั่นแหละนะ bin ของเจ้าตัว Java นะโอเคจากนั้นก็เขียนว่าขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็พิมพ์ว่า cd นะครับไม่ใช่ cd นั่นนะก็คือเป็น cd แบบเข้าถึงไฟล์อะไรประมาณนั้น cd นะครับ ปิดไปอย่างนี้ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะแล้วก็ฟันหนู2ตัวนะครับข้างในนี้นะครับก็จะพิมพ์ว่า dollar sign หรือว่าเครื่องหมายเงินของอเมริกาแหละนะแล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดครับข้างในวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับผมก็จะพิมพ์ว่า dir name นะครับ ก็คือ the name นะครับ แล้วก็เว้นวรรคครับ แล้วก็ทำการพิมพ์ฟันหนู 2 ทีนะครับ double quote นั่นแหละนะ เข้าไปในฟันหนูนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า dollar sign แล้วก็0นะครับ โอเคนะครับ ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ พิมพ์ว่า execute นะครับ พิมพ์ตัวย่อก็ได้นะครับ exec นะครับ ก็คือเหมือนแบบ execute นะครับหรือว่าการใช้นั่นเองนะครับ พิมพ์ว่า java นะครับที่เหลือก็จะเหมือน Windows แล้วนะครับ ก็พิมพ์ได้เลย java ก็ xms กำหนดนะว่าใช้แรมใช้ทรัพยากรเท่าไหร่นะครับ 1024 เมกนะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับ อันนี้ใช้ทรัพยากรมากสุดก็เท่าเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์มาขีด jar แล้วก็ชื่อไฟล์ครับ ก็คือ server.jar ถูกไหมครับ แล้วก็พิมพ์ตามเลย server.jar นะครับ นี่คือสาเหตุที่ผมให้เปลี่ยนชื่อนั่นเองนะ แล้วก็พิมพ์ว่า no GUI นะครับ เพื่อให้มันไม่มี GUI เด้งมา เพราะว่าเวอร์ชันใหม่ๆ มันจะมี GUI เด้งมาไงนะโอเค ประมาณนี้ แล้วก็ทำการไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ save โอเคนะครับ แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ จะเป็น start จะเป็น run จะเป็นอะไรก็ได้ แต่ผมว่าขอเป็น run แล้วกัน ทางการดี <laughs> นะครับ ส่วน .txt นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น .command นะครับ โอเค แล้วก็ทำการ save เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ยังรันไม่ได้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บยังรันไม่ได้ มันก็จะบอกว่า เฮ้ย ผมรันไม่ได้นะ ผมไม่มีสิทธิ์ในการรันอะไรประมาณนั้นนะครับ ให้ทำการไปที่ Spotlight Search นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Terminal แล้วก็กด Enter เข้าไปนะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่าง Terminal มานะครับไอ้ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ผมไปลงอะไรผิดพลาดมา <laughs> นะครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ chmod ก็คือ chmod นะครับ เหมือนการเป็นตัวจัดการไฟล์ เป็นตัวจัดการพวกสิทธิ์ในการเข้าถึงไฟล์อะไรประมาณนั้นแหละนะ แล้วก็ a บวก x นะครับ โอเค เว้นวรรคปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไฟล์เจ้าตัวที่ชื่อว่า run.command นะครับ ย้ายเข้ามาในนี้เลยนะครับ เพื่อให้มันทำการจัดการ permission นะครับ แล้วกด enter ไปรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีอะไรขึ้นมา ไม่มี error ขึ้นมาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถรันไฟล์นี้ได้เลยนะครับ คลิก double click เข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะเหมือน Windows ทุกประการเลยนะครับ พวก loading library พวกนู่นนี่นั่นนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นยอมรับUraTech นะครับ เป็น true save นะครับ ก็สามารถรันได้นะครับ เหมือน Windows เลย double click เข้าไปนะครับ ก็จะมาที่ Terminal แบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม airwavy นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนเด้อ